สวัสดีค่ะ ยายใสบุตรเนาะค่ะเนาะ ยายใสพามาเบิงดอกแก้ว ดอกแก้วกำลังบานค่ะ หอมหอมเนาะค่ะเนาะ งาม ดอกกำลังบานหอม ดอกสีขาว ดอกแก้วเนาะค่ะเนาะ โอ้ย หอม นั่งอยู่ใกล้ๆ นี่ เฮ้ย ยายใสนี่มักมักเนาะค่ะเนาะ แต่กี้นี่ <laughs> ก็สิรู้จักดอกแก้ว เบิ่งละครดอกแก้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่งละครดอกแก้ว ก็เลย โอ้ย มักหลาย หอม ดอกของเขานี่สิงาม เป็นดอกขาวๆ ดอกน้อยๆ เนาะ เกสรเขาจะเหลืองๆ พุ้นเนาะค่ะเนาะ นี่ ยายใสปลูกมาได้ 5 ปีแล้วบ่ค่ะ ก็บ่ค่อยใหญ่ไปไสมาไส เพราะยายใสตัดแต่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าพื้นที่บ้านยายใสมันน้อย คันบ่ตัดแต่งพุ่มเขาสิใหญ่กว่านี้อยู่เนาะค่ะเนาะ พื้นที่บ้านน้อย ก็เลยได้ปลูกต้นส่ำนี้ล่ะค่ะ สิขยายกิ่งก้านไปหลายกว่านี้ก็มันสิใหญ่เนาะค่ะเนาะ งามๆ ค่ะ หอม ไผบ่มีก็หามาปลูกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเป็นดอกไม้ที่มีความหมายอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นเพิ่นก็น้อยๆ นะคะเนาะ ลำต้นบ่ได้ใหญ่ปานใดค่ะ สีขาวหอมชื่นใจเนาะค่ะเนาะ หาซื้อมาปลูกไว้ เพราะว่าเฮาต้องมีดอกแก้วแต่ละบ้านเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ไผมัก แต่ไผบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าดอกไม้ชนิดนี้เป็นดอกไม้มีความหมาย สื่อถึงอิหยังอิหยังหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ งาม ค่ะ ยายใสก็ถ่ายมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ถ่ายมาให้เพื่อนๆ เบิ่ง ขอบคุณค่ะที่มาติดตาม ขอบคุณหลายๆ ที่ก็ให้กำลังแรงใจ คุณหลายๆ นะคะ สวัสดีค่ะ